สวัสดีครับทุกท่าน ผมอาจารย์เกียรติช่องคชโหรานะครับ ผมจะมาสอนโหราศาสตร์ไทย ซึ่งเราถือว่าแม่นยำมาก โดยที่ผมได้แบ่งออกเป็น 5 หัวข้อ 5 episode ตามนี้นะครับ ท่านที่ไม่เคยเรียนรู้เลย กรุณาฟังจนจบในทุกๆหัวข้อ และท่านก็จะเป็นนักพยากรณ์ที่แม่นยำได้ อย่างง่ายดาย ส่วนท่านที่รู้มาแล้ว ก็ฟังซ้ำได้นะครับ หรือข้ามหัวข้อเหล่านี้ได้ กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะครับ เพื่อที่ว่าคลิปต่อๆไปจะได้ต่อเนื่องกันต่อไปได้ง่าย เอาละครับ เริ่มเลย มาเริ่มกันเลยนะครับ นี่คือแผ่นดวง เป็นการจำลองท้องฟ้าลงมาในวิชาโหราศาสตร์ และเราก็แบ่งออกเป็น 12 ช่อง 12 ราศี โดยเราจะเริ่มนับที่จุดตั้งต้นคือราศีเมษ ราศีเมษนี่เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าราศีสูง พฤษภราศี1 เมถุนราศี2 กรกฎราศี3 สิงห์ราศี4 กันราศี5 ตุลราศี6 พิจิกราศี7 ธนูราศี8 มังกรราศี9 กุมราศี10 และมีนราศี11 แต่ละราศียังมีเครื่องหมายสัญลักษณ์ประจำ ซึ่งเดี๋ยวจะได้กล่าวต่อไป ตอนนี้ขออธิบายว่ามันทำยังไงในจักรราศีเนี่ยมันเดินยังไง ดาวทุกดวงจะต้องเดินวนรอบท้องฟ้านี้นะครับ โดยที่พระอาทิตย์เป็นประธาน โหราศาสตร์จะใช้พระอาทิตย์เป็นเกณฑ์ เมื่อพระอาทิตย์อยู่ใกล้โลกมากที่สุด วันนั้นจะถือเป็นวันปีใหม่ ขึ้นปีใหม่ ซึ่งมันตรงกับเดือนเมษาประมาณวันที่ 13 14 15 นะครับ นั่นคือเริ่มต้นปี เริ่มต้นวันใหม่ของปีใหม่ แล้วภายใน 30 วัน พระอาทิตย์ก็จะเคลื่อนออกจากราศีเมษเข้าสู่ราศีพฤษภ และอีก 30 วันก็จะเคลื่อนออกจากพฤษภเข้าราศีเมถุนหรือมิถุน ทุกๆประมาณ 30 วัน พระอาทิตย์ก็จะเคลื่อนย้ายไปในแต่ละราศี ครบ 12 ราศีก็คือ 1 ปีพอดี ในขณะเดียวกันภายในราศีที่แบ่งออกเป็น 30 ช่องนั้นเนี่ยยังแบ่งเวลาอีก คือพระอาทิตย์หมุนรอบตัวเอง จึงเห็นจักรราศีแตกต่างจากที่เราเห็นไปอีกหน่อยหนึ่งนะครับ ในทุกๆวันพระอาทิตย์ก็จะยังเคลื่อนที่รอบจักรราศีอย่างเดิม โดยคราวนี้จะเป็น ทุกๆประมาณ2ชั่วโมง 2 ชั่วโมงของคนเกิดวัน ตัวอย่างนะครับ คนเกิดราศีเมษ2คน คนหนึ่ง เกิดตอน6โมงเช้าถึง8โมงเช้าในช่วงเวลานี้ เขาจะอยู่ราศีเมษนี้ นะครับ อีกคนหนึ่ง เกิดเอาตอน เลย8โมงไปแล้ว ก่อนจะ10โมง เขาจะอยู่ราศีพฤษภ ทุกๆ2ชั่วโมงราศีจะเปลี่ยน ใน12ราศีก็จะได้24ชั่วโมงพอดี เพราะฉะนั้นคนที่เกิดราศีเมษ พร้อมกัน วันเดียวกัน ตรงกันปีเดือนวันตรงกันหมด ต่างเวลาประมาณ2ชั่วโมงเข้าคนละราศีนะครับ ต่างเวลามากกว่า2ชั่วโมงก็ราศีก็เปลี่ยนไปตามลำดับอย่างนี้ ทีนี้ในแต่ละราศีซึ่งมีสัญลักษณ์ประจำราศีเรามาดูกันนะครับ ราศีเมษ สัญลักษณ์ประจำราศีเมษคือแพะนะครับ แพะมีลักษณะเป็นอย่างไร มีลักษณะเป็นสัตว์ที่ชอบทุ่งโล่งๆเป็นอิสระ ต้องปล่อยไปให้เป็นอิสระ กว้างๆ คนที่เกิดภายใต้ราศีเมษก็จะมีลักษณะนิสัยเหมือนแพะ คือ ชอบอิสระชอบทุ่งกว้างๆ จะจับเข้ามากักขังไม่ได้เขาชนเอา มีลักษณะนิสัยกล้าหาญ มีปัญหาอะไรชนแหลก เพราะเขามีเขา แพะนี่ชนแหลกนะ ต่อมาราศีถัดมาคือราศีพฤษภ มีลักษณะเป็นรูปของวัว วัวเป็นยังไงครับ วัวก็ให้เราใช้งานได้อดทนไม่บ่นไม่ว่า ทนไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นคนที่เกิดภายใต้ราศีพฤษภ จึงมีลักษณะของความอดทนสูงมาก มีอะไรก็เก็บงำไว้ในใจ ไม่บอกใครอดทนอย่างเดียว แต่ว่า ความทนมีจำกัด เมื่อทนจนถึงที่สุดแล้ว สำหรับคนราศีอื่นก็จะระเบิดออกมา แต่สำหรับคนราศีพฤษภนั้นแตกต่างนะครับ เขาทนจนถึงที่สุดแล้ว เมื่อถึงที่สุดแล้ว เขาก็อดทนต่อไป มันเป็นอย่างนั้นแหละ ถัดมาเป็นราศีเมถุนหรือมิถุน เจ้าราศีเมถุนหรือมิถุนเนี่ยมีสัญลักษณ์เป็นรูปคนสองคน เพราะฉะนั้น คนสองคนก็มีสองหัวใจ คิดอะไรก็คิดต่างกัน ไม่ได้คิดไปทางเดียวกัน คนที่เกิดภายใต้ ราศีมิถุนเมถุนเนี่ย จึงมีแนวโน้มที่จะทำอะไรสองอย่าง ทำอะไรสองจิตสองใจ ชั่งใจตัวเองไม่ได้ ปล่อยมือหนึ่งจับอีกมือหนึ่งไม่ได้ จับมันทั้งสองมือเลยแหละ ถัดมา ก็คือราศีกรกฎซึ่งมีสัญลักษณ์เป็นรูปปู ปูเป็นยังไงครับ ปูมีก้ามเดินไปไหนอ้าก้ามหนีบคนนะอย่าเข้าใกล้ข้าแข็งแรง แต่ถ้าเราตบมือปูทำยังไงครับวิ่งหนีลงรู คนที่เกิด ภายใต้ราศีกรกฎก็จะมีลักษณะนิสัยเหมือนปู คือคุยโตโอ้อวดเบ่งก้าม มีนิดนึงเบ่งซะใหญ่เลยแต่ถ้าทำให้เขาตกใจหรือเจอคนจริงสิ่งแรกที่เขาทำคือหนี ถัดจากราศีกรกฎมาจะเป็นราศีสิงห์ ราศีสิงห์นี่มีสัญลักษณ์เป็นรูปสิงโต สิงห์เป็นยังไงครับ สิงห์เป็นใหญ่เป็นเจ้าป่าแข็งแรง มีพลังมาก เพราะฉะนั้นคนที่เกิดภายใต้ราศีสิงห์จึงมีลักษณะ พึ่งตนเอง แข็งแรงตัวเองเป็นใหญ่ตัวเองมีอำนาจบารมี เชื่อมั่นตัวเองสูง ใครมาขอความช่วยเหลือคุยด้วยดีช่วยแหลกแม้จะผิดก็ช่วย แต่ถ้าคุยด้วยไม่ดี เอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอมต้องพูดอย่างนี้ ราศีสิงห์จะสู้ตาย ต่อให้ตัวเองผิดแต่ถ้าเขาคุยดี ช่วยเขาหมด ถัดจากราศีสิงห์มาเป็นราศีกัน ราศีกันนะครับ มีรูปเป็น หญิงสาวคนเดียวอยู่คนเดียว ราศีกันคนที่เกิดภายใต้ราศีกันก็อยู่ภายใต้ ลักษณะของผู้หญิง รักสวยรักงาม ชอบของสิ่งละอันพันละน้อย คนราศีกันในวัยรุ่น วัยถึงวัยกลางคนเนี่ยรูปร่างดีสวยงามสง่า แต่พอเลยกลางคนไปแล้วมักจะฉุก ต่อจากราศีกันคือราศีตุล ราศีตุลเป็นรูปตาช่าง ตาช่างเพื่อความเสมอกันเพราะฉะนั้นหมายถึงความยุติธรรมคนที่เกิดภายใต้ราศีตุลเนี่ยจึงมีลักษณะนิสัยเป็นคนยุติธรรมไม่ฟังความข้างเดียว ฟังสองข้าง อยู่กันเป็นพวกนี่แหละแต่ถ้าเราเป็นฝ่ายผิดเขาก็ไม่ช่วย ยกพวกไปตีกันอ้าวไปถึงไปตีกันมันไม่ถูกนี่เขาว่าไม่ถูกเขาก็ไม่ช่วยไม่ยุ่งด้วยไม่ร่วมด้วย ราศีตุลนะครับ ถ้าจากราศีตุลไปเป็นราศีพิจิก ราศีพิจิกมีสัญลักษณ์เป็นแมงป่อง แมงป่องเป็นยังไงครับเป็นแมงป่องมันมีก้ามเหมือนกันเหมือนปูสู้แหลกได้แถมยังมีหางพิษ แต่ลักษณะของแมงป่องชอบอยู่ในที่ชื้นแฉะ ชอบอยู่คนเดียวชอบอยู่สันโดษอยู่ขอบตู้ขอบโต๊ะ <coughs> ในขอนไม้เน่าๆประมาณนี้เพราะฉะนั้นคนที่เกิดภายใต้ราศีพิจิกจึงเป็นคนที่ชอบสันโดษชอบอยู่คนเดียวมีโลกของตัวเอง มักจะเปียกน้ำมักจะทำอะไรต้องชื้นแฉะ ถูบ้านอย่างเงี้ย คนราศีพิจิก อย่าไป บีบบังคับเขานะครับเรา เลื่อนตู้เลื่อนเก้าอี้เจอแมงป่องเอานิ้วไปแหย่มันต่อยเลย ปล่อยพิษมาเจียนตายเชียวนะ คนก็เหมือนกัน เวลาราศีพิจิกสู้เอาเป็นเอาตายเลยนะแต่ปกติ จะหลบจะซ่อน แตกต่างจากราศีกรกฎนะ ราศีกรกฎคือหนีเลย ราศีพิจิกไม่ได้หนีนะครับ ถัดจากราศีพิจิกมาเป็นราศีธนู ราศีธนูเนี่ยมีสัญลักษณ์เป็น คนครึ่งม้ายิงธนู คนยิงธนูเป็นยังไงคนยิงธนูเป็นคนกล้าหาญตรงไปตรงมา กล้าที่จะปล่อยอาวุธใส่ศัตรูฆ่าคนได้ง่าย เพราะใจกล้าเข้มแข็ง ตรงไปตรงมานั่นเอง ถัดจากราศีธนูมาก็จะเป็นราศีมังกร ราศีมังกรนี่ มีรูปแพะอีกแล้วเป็นแพะนะครับแต่หางมันเป็นปลา เรียกแพะทะเล จะมีลักษณะนิสัยคล้ายๆแพะเหมือนกันคือ ชอบอิสระ ชอบทุ่งโล่งๆหรือทะเลกว้างๆเขาอยู่ของเขาแบบนั้น แต่ถ้ามีปัญหาอะไรเอาเขาชนแหลก นี่คือราศีมังกร ถัดจากราศีมังกรมาเป็นราศีกุม ราศีกุมนี้เป็นรูป คนเทหม้อกำลังเทหม้อน้ำอยู่นะครับ คนเทหม้อน้ำคือเทจนหมดหม้อน้ำคว่ำเลยถ้าท่านดูรูปสัญลักษณ์นะครับ ดังนั้นคนที่เกิดราศีกุมจึงมีลักษณะอย่างนี้คือช่วยอะไรช่วยหมด ไม่มีกักเอาไว้ พาไปเลี้ยงกินจนหมดกระเป๋าพอเขาหมดกระเป๋าเราบอกว่าเอ้ยขอต่ออีกนิดเขาบอกว่าหมดคือหมดจริงเพราะว่าคนราศีเนี่ยเทหมด หลังจากราศีกุมไปก็คือราศีมีน ราศีมีนนี้นะครับเป็นรูปสัญลักษณ์คือปลาสองตัวว่ายไปคนละทาง จริงๆหางมันถูกพันติดกันด้วยริบบิ้นอันหนึ่ง คนเกิดภายใต้ราศีมีนนี้จะมีว่าการงานรุ่งเรืองอยู่ดีๆก็ถอยหลังไปซะอย่างนั้น หรือบางครั้งถอยหลังจนไม่รู้จะทำยังไงแล้วก็กลับเดินหน้าดีขึ้นมาได้ เพราะปลาสองตัวนี้มันว่ายคนละทาง พอตัวหนึ่งหมดแรงอีกตัวหนึ่งก็ลากไปอีกทางหนึ่งได้นี่คือลักษณะของ สัญลักษณ์ประจำราศี และอิทธิพลที่มีต่อคนเกิดภายใต้ราศีนั้นๆ นี้เราก็รู้ถึงคุณสมบัติหรือพฤติกรรมของแต่ละราศีแล้วนะครับ แต่ละราศีนอกจากจะมีความหมายตามราศีนั้นแล้วยังมีเพิ่ม เรียกว่าลักษณะนิสัยประจำของแต่ละราศียังมีเพิ่มเติมอีกนะครับ คือ อย่างราศีเมษนะครับ เป็นจรราศี จร คือคนที่เกิดภายใต้ราศีเมษ นอกจากจะมีคุณสมบัติของแพะ ที่พูดไปแล้ว ยังมีคุณสมบัติเพิ่มเติมเรียกว่าจรราศีคือ จรไม่ชอบอยู่กับที่ชอบเคลื่อนที่ นะครับ ถัดมาจะเป็นสถิระราศี คือชอบอยู่นิ่งอยู่กับที่ไม่ไปไหน และถัดมาเป็นทวิภาวะราศีคือ สองแง่สองง่าม ทำก็ได้ไม่ทำก็ได้ มันก็จะเวียนอยู่อย่างนี้นะครับ มันก็เวียนอยู่อย่างนี้นะครับว่าเป็นจรละราศี สถิระราศีทวิภาวะราศีแล้วก็วนกลับมาจรราศีสถิระราศีทวิภาวะราศี จรราศีสถิระราศีทวิภาวะราศี จรราศีสถิระราศีทวิภาวะราศี นี่คือ คุณสมบัติเพิ่มเติมของแต่ละราศีที่เราต้องรู้โหรต้องรู้นะครับ นอกจากนั้น ยังมีเรื่องของธาตุ ราศีเมษนี่เป็นธาตุไฟ ราศีพฤษภเป็นธาตุดิน ราศีเมถุนเป็นธาตุลม ราศีกรกฎเป็นธาตุน้ำเป็นไฟดินลมน้ำ ไม่ใช่ดินน้ำลมไฟนะไฟดินลมน้ำแล้วก็เวียนไฟดินลมน้ำเวียนมาไฟดินลมน้ำตามลำดับ ลักษณะนี้เป็นลักษณะประจำของเขานะครับ ตรงนี้ กากบาทก้อนนี้ แนวตั้ง แนวนอน สิ่งที่อยู่ในกากบาทตัวนี้นะครับเป็นแม่ธาตุ อย่างตัวนี้เป็นธาตุไฟ แม่ธาตุไฟเป็นไฟประไลกันนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นไฟเหมือนกัน แต่ไม่ได้อยู่ในแม่ธาตุเป็นไฟ โหมไฟลุก นี่ก็ธาตุไฟอีก แต่ไม่ได้อยู่ในแม่ธาตุและเป็นปลายธาตุแล้วอันนี้กลางธาตุ ปลายธาตุของไฟแล้วพวกไม้ขีดจุดได้น้อยๆ ลักษณะแบบนั้น ดูดิน พฤษภเป็นราศีดินแต่ว่า เป็นกลางธาตุ เพราะนี่แม่ธาตุอยู่นี่อยู่ในกากบาทนี้ แม่ธาตุดินอยู่ที่นี่ดินแข็งแรงดิน มั่นคงคอนกรีต กลางธาตุ ดินแข็งธรรมดา พอปลายธาตุเป็นดินเหลวเละๆลักษณะนี้นะครับจะมาใช้ในเรื่องของธาตุต่อไป คนที่เรียนรู้เรื่องธาตุได้อย่างดีจะพยากรณ์ได้แม่นยำมากเลยครับ นอกจากนี้ในแต่ละราศียังมีเพศของเขานะครับ ราศีเมษนี่เพศชาย ราศีพฤษภคือเพศหญิง ชายหญิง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 สลับไปอย่างนี้ในวงรอบนะครับ ไม่ได้หมายความว่าคนเกิดราศีเมษทุกคนเป็นเพศชาย หรือคนเกิดราศีพฤษภทุกคนเป็นเพศหญิงไม่ใช่นะครับ เพียงแต่ว่า หมายถึงคุณสมบัติลึกๆภายในของเขาส่วนมากของเขา คนราศีเมษส่วนมากจิตใจเป็นชายถึงแม้เป็นผู้หญิงก็จะมีจิตใจของความเป็นชายอยู่มาก ส่วน คนเกิดราศีพฤษภเป็นสถิระราศีอยู่นิ่งก็จริงและเป็น ราศีเพศหญิง ก็ไม่ได้หมายความว่าเขาต้องเกิดเป็นผู้หญิงทั้งหมดนะ เขาเกิดเป็นผู้ชายก็ได้แต่มีจิตใจอ่อนหวานไปทางผู้หญิง อย่างนี้ นี่คือคุณสมบัติเพิ่มเติม เรามาทดสอบวางดวงอีกสักคนนะครับ <coughs> เรามาทดสอบวางดวงอีกสักคนนะครับ สมมุติว่าคนคนนี้ วางลัคนาได้ตกราศีกัน เราเห็นเพียงตัวเดียวเท่านี้เราก็ทำนายทายทักเขาได้แล้วว่าเขาเนี่ยคนคนนี้ผู้หญิง น่าจะเกิดเป็นผู้หญิงเลย ถ้าเขาเกิดเป็นชายก็แสดงว่าเขามีความตุ้งติ้ง เป็นทวิภาวะด้วย ทวิภาวะคือไม่แน่ไม่นอนสองจิตสองใจเป็นคนลังเลเปลี่ยนใจง่าย เป็นธาตุดิน อ้าว กลายเป็นว่ามีธาตุดินมั่นคงแข็งแรง แสดงว่าครอบครัวเขามั่นคงชีวิตครอบครัว ผาสุกมั่นคงดีแต่ตัวเองเนี่ยสองจิตสองใจสองแง่สองง่ามจะอยู่บ้านกับพ่อแม่ดีหรือจะออกไปอยู่กับ สามีดี ในแผ่นดวงนี้ ผมสมมุติคนที่เกิดวันอังคาร เดือนเดียวกันปีเดียวกัน มาสองคน คนหนึ่ง เกิดตอน ก่อน8 โมงเช้า วางลัคนาแล้วลัคนาเขาจะอยู่ราศีเมษที่นี่ ตัวนี้เป็นเครื่องหมาย ลัคนานะครับ อีกคนหนึ่ง เกิดวันเดียวกันแต่ว่าเลื่อนเวลาเกิดไป ออกจากท้องพ่อท้องแม่เนี่ย ก่อน4 ทุ่ม 3 ทุ่มเสร็จ ลัคนาเขาอยู่ราศีพิจิก พิจิกนี่นะครับ เด็กสองคนเนี้ย เกิดมาวันเดียวกันปีเดียวกัน เวลา คลาดกัน แต่ว่าจะมีลักษณะนิสัยที่แตกต่างกันไปเลย มาดูกัน คนที่เกิดราศีเมษนั้น เขาเกิดมาเป็นแพะทะเลแสดงว่าเขาชอบอิสระ ชอบทุ่งกว้าง เขาเป็นจรละราศีนี่จรละราศี อยู่นิ่งไม่ได้ ชอบขยับเขยื้อนเคลื่อนที่ไปนู่นไปนี่ซนเป็นเด็กซนเป็นผู้ใหญ่คบหาเพื่อนไปเที่ยวเล่นอยู่เป็นประจำ และเขาเป็นธาตุไฟ นี่นะครับเป็นธาตุไฟ ตรงนี้เป็นไฟแม่ธาตุเพราะฉะนั้นเขาจะเป็นคนอารมณ์ฉุนเฉียวรุนแรง โมโหง่าย เวลาโมโหทีก็รุนแรงทีเดียว นี่คือลักษณะของคนนี้ ส่วนอีกคนหนึ่งที่เกิดก่อน4 ทุ่ม เขาตกราศีพิจิก เป็นสถิระราศีอยู่นิ่งชอบสันโดษซ่อนตัว ไม่คบกับใครไม่ง่าย อยู่คนเดียวได้ และเป็นธาตุน้ำใจเย็นชุ่มฉ่ำใจเย็นให้ความเย็นกับคนรอบข้างได้ด้วย จะเห็นว่าเด็กสองคนนี้มีความแตกต่างกันละ คนหนึ่งใจเร็วมุทะลุดุดัน คนหนึ่ง ใจอ่อนนุ่ม คนหนึ่งชอบสังสรรค์เข้าสังคม อีกคนหนึ่งชอบอยู่บ้าน นี่คือตัวอย่าง ทีนี้ท่านก็พอจะเข้าใจแล้วจากคลิปเดียวนี้ท่านสามารถที่จะทายทัก เพื่อนฝูงได้แล้วว่าพยากรณ์เป็นอย่างนี้ไม่ยากเลย แต่การจะได้ลัคนามานั้น ผมยังไม่ได้สอนนะครับ ผมแนะนำว่า ให้ใช้โปรแกรมนะครับ เข้าไปใน Play Store App Store นะครับแล้วก็ลองค้นหาดู โปรแกรมโหราศาสตร์มีมาก เสียเงินซื้อซะบ้างก็จะได้โปรแกรมที่ดีมาใช้ ถ้าไม่ยอมเสียเงินใช้ก็จะพบว่าโปรแกรมนี้เขาจะบังดาวไว้บางดวง ดาวสำคัญคือดาวพฤหัส เขาจะบังเอาไว้ทำให้การทำนายทายทักยากมากแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย ก็แนะนำว่า สอหาโปรแกรมมาใช้นะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็จะจบเรื่องจักรราศีแต่เพียงเท่านี้คลิปหน้าจะพูดเรื่องภพเรื่องเรือนแล้วครับ และการกดไลค์กดแชร์กดติดตามก็จะทำให้ท่านตามคลิปต่างๆของผมได้ต่อเนื่องง่ายดายและเป็นการช่วยเหลือผมด้วยขอบคุณมากนะครับที่กด